สบายดีพี่น้อง สุปราณีสีแก้วทักทายสบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยด้วยค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้นอนหน้าจ้ะพี่น้อง
นา
กินข้าว แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีอ่าอั่ว ซีนแห้ง
บัว
ของหวานหนึ่งพักลวกพัก
ลวกผัก ลวกผักขมอย่างดี
<laughs> แบบบ้านๆบ้านนอก
เจียวปลาแดกเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณ สำหรับกับข้าววันนี้คุณลุงค่ะขอบคุณค่ะ
คน อย่าใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ค่ะวันนี้ ช่วยซื้อกับข้าวให้ค่ะ วันนี้เอ็นตีเข่า <laughs> ตีเข่าแล้วก็นอนหน้า
ลอง หากันแล้ว เข้าบ่หลาย
หากันแล้วจ้ะพี่น้อง เข่าให้หนึ่ง ให้หนึ่งก็สิได้หอดซองรถบ่ อยากกินไข่บ่ได้กินแต่โดนแล้วไข่นะเพราะว่าไข่แพง ก็เลยบ่ค่อยได้ได้ซื้อ คืออยากกินต้มไข่ ซื้อไข่มาแพงหนึ่ง แพงหนึ่งเกินแตะหนึ่งบ่ แตะหนึ่ง
แค่หนึ่ง แค่หนึ่ง
แพงหนึ่ง
เทพไทยบริมาทักพี่น้องนอน
เทียบไทยรับ
ปากดังบ่ได้
จังได้ จังได้ปากดังว่าสิ
เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาสบายดีปะลุง
ลุกขึ้นมาก็สบายดีปะลุง
<laughs> เทพไทยนอนระแวงพี่น้อง
ได้ยิน
น่าพี่น้องเอ้ยไม่ได้นอนแต่หึงนั่นแหละ แต่สองคืนนี้
นอนสองคืนเลย
นอนมากินข้าว
หัวหวาน และ
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
มันน่าคือเก่าดี
เขาไม่ ข้าวเหนียวเลยพี่น้องกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆนะก็หนึ่งแล้ว
น่าสบายดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดี ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวออกเมื่อบ้าน
ไปเสร็จมา
อืม
บอกก็บอกไอ้คอยอ่ะ <laughs> ยานนั้นไอเทพไทยตื่น มา
นอนสามพ่อลูก อ่าอากาศนอนบ้านเบิด เขาเกี่ยวกันลายดอกพี่น้อง
กินข้าวสองคน บ่แซ่บเพื่อน
อืม
ตอนอยู่บ้าน ทั้งข้าวบ้านแล้วกัน กินหลายคน
แซ่บอยู่
อืม
ตอนนี้มีไฟพี่น้องเอ้ยเขา นอนนา ต่างจากตะกี้แน่อยู่ แต่ก่อนก็ใส่แต่ตะเกียง
แต่ตะเกียง
อืม
แต่ตะเกียงก็ดีนั่นแหละ คอยอันมักเบิ่งเงาเจ้าของพี่น้อง
อืม
ตอน หนึ่งพระคม
ใส่ตะเกียงซื้อมาก็หูดังดำเนาะ
<laughs> หูดังดำเบิด อืมพี่บอยแหงเรา สิเก็บกินขี่ตะเกียงเราเหรอ ตะกี้เนาะ แต่ยังน้อย
สมัยวัยเด็ก
มัก
ขาดอะไรติ
พระคมนี่ก็ซื้อได้พี่น้องเลย กำละ กำละหาพัน
อืม
กำละหาพันกับกำละสิบบาท
กินหอดประคมเนาะ มันเนาะมันคือประคม
พ <laughs> ระคมแดง
อืม บ้านพี่น้องคนนี้ที่มากเขาขึ้นเขาไป จะขายมันไปทางใดเขาก็ต่อไป
เขาไพ่กันว่า ยังต่อมาจะนำเขาเจ้า
อืม ได้น้ำเพิ่น
ยังบ่ทันได้ซื้อเองอยู่อัน ยังเกาะหมอมันน่ะ
อืม
ต่อมันแต่น้ำพูน
ไปน้ำพี่น้อง
น้ำพี่น้องพ่อบ้าน
น้ำบ่าว อืม
<laughs> ผู้ใหญ่บ้าน
เรื่อยมากอะขาไพ่ซอยเพิ่น ยังบ่มีเงินลงหมอเองพี่น้องเอ้ย ได้แต่สายมัน สายก็ยังได้แต่สายน้อย สายใหญ่ยังบ่หอดเถียง ไปก็จะบ่แห้งไปได้ สายมันน้อย
อืม เพื่อนแชทมา เป่งเป่ง เอาขึ้นมาแค่ลองไพ่ก่อน อืม หวานออกหวาน
อืมมาแซ่บพี่น้อง แซ่บคือเก่า
ต้องรอให้มันกินแบบ หิวหิว
อืม
ปลอดสารพิษได้นี่นะ ปลอดคักปลอดแน่ บ่งกินเกือบเบิด คันปลาโดนน่ะกับบ่งกินเบิด เขาเจ้าบ่ได้ใส่ยา บ้านเฮาเอง
นะทางคุณพี่ที่ภูเก็ตเนาะ เพิ่น
ซื้อ
ฝากเงินมา
กับข้าว ซื้อไข่
ห้าร้อยบาท
ไปซื้อกับข้าวให้
อืม
น้องเทพไทย
อืม
น้องฟ้าใสไปกินโรงเรียน ซื้อไข่ให้ ขอบคุณคุณลุงมากจ้า
อืมน่าจะขอบคุณขอบใจ
ขอบคุณค่ะ
คุณ อยู่ดีมีแห้ง เป็นลมโพลมใจให้ลูกให้หลานเด้
ให้คุณลุงลำๆด้วยเด้ อ
อ
ไข่ก็แซ่บลองไปกินยนแล้ว ซื้อของเล่นในประเทศไทยพร้อมนะ
อืม ไทยได้หมดมีเปาะ
ซื้อ ใช้ของเล่นในประเทศไทยพร้อม ซื้อกับข้าวแล้วก็ ซื้อของเล่นบางเล่นเนี่ย เงินคุณลุงฝากมาให้ ไข่ไว้ ให้อัน น้องฟ้าใส่อัน ต้ม ต้มมัน ตื่นเช้ามา
ไข่มันเป็นเบอร์อย่างวะ เบอร์สองเนาะ ไข่เบอร์สอง เบอร์หน่วยเบอร์ใหญ่เป็นไดพี่เนาะ
ก็ยังแพงคือเก่า
ไข่ ต้มเอาไข่ในคอกมาต้มกิน
ไข่ยังขอกแพงมาเอาลูกมา
งานการของเพลงเพิ่นมีพี่น้องเอ้ย นี่แต่งานเข่าช่วง
แต่งานเกี่ยวเขา
อืม นี่แหละ ที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ที่แปดที่เก้าที่สิบพี่น้องก็ ไปท่าลมหนาวอยู่เมืองปากซอง
คอยเป็นเงาะ
ทางจำปาสัก ยันในตุ่มผ้าห่มร้องเพลงอยู่
คอยแห้งบ่มักบ่มักในหนาวนะ คอยร้องเพลงบ่อยากเป็นสั่นกับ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  ได้สิร้องได้หรือบ่ บอกเขากันกับอัน ตื่นเต้นจักหน่อย ที่ตื่นตื่นเต้นเนี่ยกับ หนาววะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทางภาคใต้ วันที่แปดที่เก้า นั่นลอยกระทง เมืองปากซอง
เล่นน้ำกันเด้อ
แขวงจำปาสัก นั่นแหละทีมงานวงดนตรีหนุ่มศรีวิไล แม่นบ่วะหนุ่มซีไว้
หนุ่มซีไว
เออเอาเพิ่มศรีวิไลใส่เป็นของแปลก
หนุ่มซีไว
หนุ่มซีไว้พี่น้อง ก็บ่เคยไปน้ำเพื่อนหรอกว่าเพื่อนเอิ้น
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
นะครับป่าเพื่อนแล้วก็ได้ไปแล้วบัดนี้
เป็นวงดนตรีของอันย่าเนี่ย
อืม อืม
ย่าพ่อบ่
ไม่ได้พ่อเพิ่นก็
พระอาจารย์ เพิ่นเพิ่นเรียกว่าพระอาจารย์ แต่เฮาก็บ่เคยไปนำเพิ่นจักเทื่อ พระอาจารย์ จักชื่อเพิ่นจั่งใดเพิ่นบ่ได้บอกชื่อ อย่าบังไฟหนู ป้ากินไปกินมาผัดเบิดระบาดนี่
เบิดพี่น้อง เลือเลือเลือแค่ปากมัน
อิ่มและอิ่มอยู่ <laughs> กินสองคนก็จนเบิด
ผักก็เบิด
ท้องจน
ไข่ก็เบิด
ไข่ก็มา
เหลือแต่ปลาแดก กับ
อืม
ของหวาน
แจ่วแจ่ว
นะ
หนูบอกว่าปลาแดก
แจ่ว เออปลาร้า
ปลาละเจียวปลาละ
ปลาร้าไม่ได้ต้มนะเนี่ย
อืม
บ้านทำมากินปลาแดกต้มดอก
มีของหวานกินไหม
อันนี้ เขาเอื้นเพียงเนี่ย
อืม พี่น้อง
เขาเอื้นหยัง
เขามะขามกวน
มะขาม มะขาม มะขามกวนโอ้
ขามแหมตาล
มะขามกวน
หนึ่งกวนแหมตาล
มะขามเปียก
อืมความเปียก
แซ่บคือกันเนาะกินของหวาน
บ้านเฮา
เนาะ
มีเนี่ยสิมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง
เอายัง
เมื่อคืนเนี่ย
มาหอน
เสียง เสียงธนู
เสียงธนูวาว
บ่าว
ดังดื้อดึงดื้อดึง
เอ้ย พี่น้องไทยเพิ่นเอง
โอ้ยทะเวียงจันทน์มาปี
เทเดียงก็ยังบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยอันบ่าวนะธนูนั่นแหละเสียงมันสิดัง เนาะเบิดคืน
เสียงธนูวาว
เสียงมันสิดังอยู่เบิดคืน
หมอโมโหเป็นเสียงหยังหมอนามาปีนั้น
มือกล้องเนาะมือกล้องมาถ่ายคลิปเฮานะ นอนบ่หลับเบิดคืนแล้วแล้วนอนในรถตู้ ย่านเสียงธนู
บ่เคยได้ยินเสียงธนูวาว
บ่เคยได้ยินอยู่ในเมืองนะ ออกมามันนอกมันร้ายที่พี่น้อง
อยากรู้ว่าแต่กัน
<laughs> เมื่อคืนยังนอนจนสิบ่หลับ หูเมื่อยามใดก็ได้ยิน มากับฮอนนะ สิฮอนอีแลมานะ
เนี่ยมันเนาะ
จักเป็นอีหยังมาเนี่ยมีแต่ฮอน มันเห็นหยัง ใครเนี่ยจะมีไฟ
มา หน้ากับมือเนี่ยฟังพี่น้องเอ้ย ตู้กับเพ
<laughs> ตู้เพลงกับบ่มี เงียบก็เงียบแต่แท้
พากันไปไล่สดเอาไปเปิดฮอดมาจบงาน
ไลฟ์สดมือเดียว
ยังไม่ได้มีเงินซื้อ ยังไม่ได้สอบ
ไลฟ์สดมือเดียวเพราะว่าไหมสดจับ
เลยบ่มีแนวฟัง ธรรมดามันต้องมีวิทยุฟังอ้อมๆ
ตัวเขาเปิดตัวนั้นกับของพี่บอย
อืม
<laughs> เจ้าเมื่ออะไร
อืมพวกพี่บอยเป็นเมื่อฟังเกี่ยวเขาแล้ว
ทำเกี่ยวเขา เมื่อเช้าแหวกเต้น น่ะมิดจิรีอยู่บ้านเนี่ยบ่มีเสียงเพลง
ยังบ่ทันได้สอบบ่ครับจะเป็นย้อนหยัง เวลาได้สอบเลย นะลำโพงมันเปลี่ยนบ้าง
ลำโพงมันนะมันสด ตู้นิดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปเฮาไปเป็นไลฟ์สด เปิดดนเด้สดบัดนี้
ลำโพงเสียงกลาง
อืม
มันสด
ก็เลยบ่มีฮอดเพลงพัง นอนนาก็เงียบเงียบ
นั่ง ฟังเสียงจิหลีดห้อง นี่ นี่จิหลีด
เขากล่องคักได้นะ
นี่จิหลีดห้อง
เสียงใสได้นะแมงกิเลสนะ
แต่ เสียงเขียดจะบ่มีเลยพี่น้องยามนี้นะ เพราะว่าฤดูเก็บเกี่ยวเขาเขียดบ่ฮ้อง
เจ้าคือบ่ไปหาเยี่ยงเมืองเนี่ย กบเขียด
มีอยู่แต่มันบ่ฮ้อง เขียดนะมีคันยังก็บ่ได้ ลืมซะบ่ได้โคมมา
ยังยัง ลืมถือโคมนอนหน้ากับบ่ถือโคม
มันต้อง ปิ้งเขียดตำบักทั่ว
เยี่ยงเขียดตำบักถั่วเออมื้อหน้าก่อน
มื้อหน้าก่อนพี่น้อง
มื้อหน้าก่อนจะพาพี่น้องอันกินปิ้งเขียดตำบักถั่ว
ไปหาเยี่ยงเขียด
แบบบ้านนอกบ้านนอกอันนี้ยังไปกินของซื้ออยู่ในเมืองอ่ะ เขามาซื้ออยู่บ้าน
เฮ้ยพี่น้อง กินมากก็หึงเลยอิ่มละ
อิ่มนะ นะ
แล้วจะได้ก็
โอเคจ้ะพี่น้อง สาวสุปนีจบคลิปไปซ้ำนี่เด้อ อิ่มแล้วข้าวของกินก็หมดแล้ว
กดไลค์กดแชร์ได้แน่ก็ลืม ขอบใจสำหรับกับเขาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
กับการ
ขอบใจเด้อคุณลุงเด้
อืม
อ
มันจะ
ที่ซื้อกับข้าวให้
ดู
โอนตังมาให้ห้าร้อยบาทซื้อกับข้าววันนี้
ซื้อกับเขาว อืม
ขอบคุณค่ะขอให้คุณลุงอยู่ดีมีแห
อืม้ดีมีแรง
ง โศกมาลำรวยลำรวยเด้
ผมผู้ผมใส่ให้ลูกให้หลานนะครับ
อ เป็นโฮมโฮมใจให้ลูกให้หลานตลอดไป
พบกันหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวสุปราณีและก็สุปราณีสีแก้วเด้อ